เรื่องสั้นชุดปากกาทอง เล่าโดยอาจารย์เพชรลดา เฟื่องอักษร ถ่ายทอดเป็นนิยายเสียงโดย กอหญ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้จะมาเล่าเรื่องกรรมของคนที่โกงเงินสร้างเมรุวัดกันค่ะ ความรักทำให้คนดีกลายเป็นคนร้ายฉันใด ความรักก็ทำให้คนร้ายกลายเป็นคนดีฉันนั้นเช่นกัน กรณีของผมกับตะวัน ใครจะตัดสินใจว่าร้ายหรือดีอย่างไร ผมยกให้ครับ ยกให้อยู่ในดุลยพินิจของความคิดความรู้สึกส่วนตัวของคนแต่ละคน เพราะเรื่องราวมันผ่านไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงร่องรอยที่ไม่มีวันหายไปจากใจของคนอย่างผม ตะวันเป็นคนดี เพราะความเป็นคนดีของตะวันนั่นแหละ ที่ทำให้ผมเสียใจนัก ที่พาชีวิตของตะวันตกต่ำ ผมแค่กรรมกรก่อสร้างที่ไต่เต้ามาเป็นหัวหน้ารับงานเหมาก่อสร้างเล็กๆ มีลูกน้อง 3-4 คน จากอีสานดินแห้งแล้ง ผมได้มาอยู่เมืองอยุธยาที่เป็นเมืองพระ คนใจดีมีเมตตาโอบอุ้ม จนชีวิตผมมีความอยู่ดีกินดี ตะวันเป็นลูกสาวเจ้าของโรงสีที่มีเรือนค้าข้าวหลายลำ ฐานะเทียบกันไม่ได้เลย แต่ตะวันก็รักผม ตะวันขอเพียงให้ผมไปสู่ขอเธอเท่านั้น สินสอดทองหมั้น หากพ่อเรียกมากมายนักก็จะช่วยหามาจนให้พอแต่ง ผมทำงานตัวเป็นเกลียว งานเล็กงานใหญ่รับหมดเพื่อเงิน บุญเหลือเกินที่ได้งานสร้างเมรุที่วัดแห่งหนึ่ง หลวงพ่อท่านรู้จักกับตะวัน ตะวันแนะนำให้ท่านจ้างผมสร้างเมรุหลังใหม่ แทนหลังเก่าที่ล้าสมัยและชำรุด จนเวลามีศพทีก็ทุลักทุเลเป็นอย่างมาก 300,000 คงพอนะโยม อย่าเอากันมากเลย ค่าแรงอะไรก็ช่วยๆกันไป แบบตามนี้แหละ หลวงพ่อกางแบบเมรุให้ผมดู ซึ่งผมยิ้มหวานทันที งบประมาณพอสู้ได้ วัสดุอุปกรณ์อะไรคงไม่แพงนักหรอก ผมมองหาหนทางหาเงินไปแต่งงานได้ในนาทีนั้น พ่อของตะวันเรียกสินสอด 200,000 ทอง 10 บาท ครั้งแรกผมมองไม่เห็นทางหรอก เพิ่งมองเห็นทางตอนหลวงพ่อท่านจ่ายเงินสดให้ผมมา 300,000 เป็นเงินสดๆ 200,000 และอีก 100,000 เป็นเช็คที่สามารถเบิกได้เลยทันที ผมได้เงินแต่งงานแล้ว แต่ผมจะไม่บอกให้ตะวันรู้ว่าเอามาจากไหน ผมตรงดิ่งไปหาเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่รู้จักทันที เฮีย ผมมีงานสร้างเมรุนะ หลายเชียวละ แต่หลวงพ่อยังไม่จ่ายเงินนะ ต้องรอผมสร้างเสร็จก่อน ผมจะมาเอาของไปสร้าง เอาไปก่อนเฮียจะว่าไง ตกลงเลยไอ้น้อง สบาย เราคนกันเองอยู่แล้วล่ะ เถ้าแก่วัยยังหนุ่มอยู่มาก ตกลงง่ายดาย ผมเองก็หวังว่าเมื่อแต่งงานกันแล้ว พ่อของตะวันคงให้เงินผูกข้อไม้ข้อมือมาบ้าง จึงคิดเอาเงินของหลวงพ่อไปแต่งงานก่อน ตะวันเคยบอกผมว่าตอนแต่งงานพี่สาวเธอ พ่อยังคืนเงินสินสอดให้จนหมดทุกบาททุกสตางค์ เพื่อให้เอาไปสร้างครอบครัว ผมเลยตัดสินใจเอาเงินหลวงพ่อไปแต่งงาน ก่อนจะลงมือสร้างเมรุ ช่วงแต่งงาน2วันนั้น ผมให้ลูกน้อง3คนลงมือสร้างเมรุไปก่อน และงานแต่งงานของผมหลวงพ่อท่านก็ไปรดน้ำพุทธมนต์ให้อีกด้วย ผมไม่ได้เงินสินสอดนั่นคืนเลยสักบาทเดียว เหตุผลจากปากพ่อของตะวันคือ ตะวันเป็นลูกคนเล็ก แต่งงานแล้วจะไม่ให้แยกไปสร้างครอบครัวเหมือนพี่สาว จะต้องอยู่บ้านโดยเอาสามีมาอยู่ด้วย ช่วยกันสร้างครอบครัวที่บ้านใหญ่ ผมหน้ามืด เมื่อไม่มีเงินจะเอาที่ไหนไปซื้อของสร้างเมรุเล่า ความจริงก็บอกเมียไม่ได้ด้วย เพราะตะวันเข้าใจว่าผมมีเงินเก่ามาจากบ้าน ไม่ใช่เงินใหม่ของหลวงพ่อที่ท่านให้สร้างเมรุ ผมบอกตะวันไม่ได้ ที่สุดทางออกก็มีเพียงทางเดียวคือ เอาของร้านก่อสร้างไปลงก่อน เพราะความไม่มีเงินนั่นแหละทำให้ผมก่อสร้างเมรุราคา300,000นั่นในราคา30,000กว่าๆเท่านั้น เงิน30,000กว่าๆนั้น ผมได้มาจากการผูกข้อไม้ข้อมือของผู้ใหญ่หลายสิบคน ที่มาผูกข้อไม้ข้อมือในวันแต่งงานสำหรับลูกจ้างนั้น ตะวันเป็นคนหาเงินมาให้เอง ครับ ผมสร้างผิดแบบ สร้างโดยใช้ปูนน้อยที่สุด มีทรายมากกว่าปูน เพื่อลดค่าใช้จ่ายนั่นเอง ผมซื้อเหล็กผิดขนาดอีกด้วย ดีว่าหลวงพ่อท่านไม่ได้มาสอดส่องดูอะไร งานสร้างเมรุผมผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมรับงานอื่นด้วยเพื่อหาเงินมาให้เจ้าของร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง ซึ่งเงินก็ได้มาในช่วงหลังๆ เรียกว่าชักหน้ามาปะหลังจนได้ทีเดียว แต่ใจผมก็ไม่ดี เพราะผมรู้เลยว่านั่นคือบาป ผมสร้างผิดแบบ โอเคว่าใช้ได้ เผาผีได้ แต่อายุมันคงไม่นานเป็นสิบๆปีแน่ ผมนอนไม่หลับมาหลายคืนเลยทีเดียว งานฉลองเมรุใหม่หลวงพ่อท่านจัดอย่างดี แต่น่าแปลกที่นับจากการสร้างเมรุผิดแบบนั่นเรียบร้อย ชาวบ้านแถบนั้นยังไม่มีใครตายเลยสักคนเดียว จนเวลาผ่านไป3เดือน ผมค่อยๆคลายใจว่าอีกไม่นานผมจะหาเงินมาสร้างเมรุหลังใหม่ให้หลวงพ่อ อาจจะเป็นตอนที่ผมรุ่งเรือง หาเงินได้มากกว่านี้ ผมจะสร้างแน่นอน ตะวันเริ่มมีอาการอาเจียนเหมือนคนแพ้ท้อง และตะวันก็ท้องจริงๆ ผมดีใจที่เมียท้องจนลืมเรื่องที่ก่อสร้างเมรุผิดแบบไปเลยทีเดียว พ่อตาเองก็เห่อหลานที่เพิ่งจะ2 เดือนเท่านั้น พ่อผมอยู่ขอนแก่นเดินทางมากับแม่ เมื่อรู้ว่าลูกสะใภ้ท้อง หอบของมาฝากมากมาย ตะวันเองก็ไม่รังเกียจอะไรแม่ผมเลย เอาใจใส่ดูแลอย่างดี พอดีแม่ผมมีอาการไม่ค่อยดี ปวดท้องบ่อยๆ และท้องมีอาการบวม ผมจึงพาแม่ไปตรวจหาสาเหตุที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด แม่ผมเป็นมะเร็งในท้อง ผมตกใจแทบช็อก หมอบอกว่าจะผ่าตัดเผื่อมีหนทาง หมอบอกเป็นมานานแล้วด้วย ไม่ใช่เพิ่งเป็น ผมยอมเสียเงินเพื่อแม่ แม่ยอมให้หมอผ่าตัด แต่แม้จะผ่าตัดเอาก้อนเนื้อร้ายออกไปแล้ว ท้องของแม่ยังบวมไม่ลดลงเลย หมอนัดผ่าอีก 3 ครั้งผ่านไป อาการแม่ยิ่งทรุดลง ท้องที่บวมไม่ยอมลด เหมือนจะยิ่งผ่าก็ยิ่งบวม พ่อเสียใจมาก ผมรู้ว่าพ่อรักแม่มาก พ่อมีแม่คนเดียวเท่านั้น เมื่อหมอบอกให้พากลับบ้าน ผมเดาได้เลยว่าหมดทางแล้ว นอกจากรอวันตายเท่านั้น พ่อพาแม่ไปรักษาหมอกลางบ้านตามคำแนะนำของพ่อตาผม เราพากันรักษาแม่อย่างดีถึงที่สุด แต่แม่ก็ตาย จากไปในเวลาอันรวดเร็ว 5 เดือนเท่านั้นแม่ก็ตาย พ่อตาจัดงานศพให้แม่ของผมที่วัดข้างบ้าน ก็วัดที่ผมสร้างเมรุนั่นแหละ แม่ผมประเดิมเมรุ อนิจจา ผมนึกไม่ถึงจริงๆ 8 เดือนผ่านไป ไม่มีคนในหมู่บ้านตายเลย แม่ผมเป็นคนแรก พ่อผมบ้าคลั่งจนแทบจะจำอะไรไม่ได้ ร้องหาแต่แม่ เพราะความเสียใจสุดชีวิต แม่เอ็งบ่ตาย มันต้องบ่ตายบักหมาน พ่อต้องทำใจนะครับ แม่ตายแล้ว ตายแล้วจริงๆ ผมสงสารพ่อ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ ศพแม่ในโลงทองตั้งอยู่ตรงหน้า ผู้คนมาช่วยงานมากมาย ต่างโจษขานกันเรื่องศพแรกของเมรุวัดนี้ เมรุใหม่ได้เผาคนต่างถิ่นเป็นเรื่องน่าพูดถึงเสียยิ่งนัก บังสุกุลเรียบร้อย สัปเหร่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ชาวบ้านเดินเรียงรายขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ให้แก่ศพแม่ผม ตะวันเผาศพไม่ได้ พ่อตาบอกว่าคนท้องห้ามเผาศพ ผมเห็นตะวันยืนร้องไห้เงียบๆ ด้วยความสงสารทั้งแม่ผมและตัวผมเองนั่นแหละ พ่อผมสลบไปแล้ว เมื่อผมเดินขึ้นไปจุดไฟเป็นคนแรก พ่อตาผมคอยต้อนรับแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน ทุกคนรู้จักพ่อตาผมทั้งนั้น ที่มาก็เพราะพ่อตาผมด้วยนั่นแหละ ผมถอยออกมายืนข้างเมีย พ่อผมฟื้นแล้วนั่งร้องไห้เงียบๆ เมื่อควันไฟพวยพุ่งสู่ท้องฟ้า สัปเหร่อยังคงยืนระบังเปลวไฟอยู่บนนั้น และฉับพลันนั่นเอง เสียงดังๆ อย่างหนึ่งก็ครืนครั่น คุณพระช่วย เมรุถล่มลงมา ไฟไม่ทันดับ ปล่องควันไฟค่อยๆ ทรุดลงมากองบนฐานเมรุ ฝุ่นสีดำกระจายคลุ้งไปหมด ผู้คนหวีดร้องวี้ดว้าย ต่างวิ่งหนีกันอลหม่านไปหมด เมรุพัง เฮ้ย เสียงใครคนหนึ่งตะโกนดังๆ ชาวบ้านหลายคนในชุดดำยืนนิ่งงันกับภาพตรงหน้า ผมเองก็เข่าอ่อนใจวับหายไปแล้ว ผมโดนลากไปกุฏิหลวงพ่อ เจ้าหน้าที่สองนายจับกุมผมอย่างแน่นหนา สวมกุญแจมืออย่างว่องไว กรรมการวัดหลายคนชี้หน้าผมอย่างโกรธจัด มันโกงเงินวัด โกงอย่างน่าละอาย มันสร้างเมรุผิดแบบ ทุย ไอ้ระยำ มันพ้นกรรมไหมล่ะ เมรุสากกะเบืออะไรวะ แม่ตัวเองยังไม่ไหม้เลย เวร เชื่อหรือยังว่านี่เพราะเวรกรรมเลยนะ ผมก้มหน้า อนิจจา ลูกเป็นช่างก่อสร้าง แต่สร้างเมรุเผาแม่ไม่ไหม้ ผมมองไปทางนั้น ชาวบ้านหลายคนช่วยกันคุ้ยศพแม่มาจัดการใหม่ เผาอย่างตามมีตามเกิดบนเมรุเก่าที่พังไปแล้ว ที่สุดร่างแม่ผมก็ไหม้จนได้ มีพระหลายรูปช่วยสวดวิญญาณให้แม่ผม ในขณะที่พ่อผมถูกหามส่งโรงพยาบาล ผมถูกดำเนินคดี ผมรับกรรมอย่างสะเทือนใจอยู่ในคุก ไม่ได้รับรู้ว่าลูกที่เกิดมาเป็นชายหรือหญิง พ่อเป็นอย่างไรบ้าง ตะวันเงียบหายไปเลย ไม่มีข่าวคราว ไม่ไปเยี่ยมผม 5 ปีผ่านไปแล้ว ผมออกจากคุก กลับบ้านที่ขอนแก่น พบว่าพ่อเป็นบ้าไปแล้ว มีคนเล่าให้ผมฟังว่าเมียผมได้ลูกเป็นชาย ส่วนพ่อผมนั้นตะวันเอาไปรักษาที่กรุงเทพ นานหลายเดือนก็ไม่หาย จึงกลับมาอยู่ขอนแก่นบ้านเก่า ผมก้มหน้าทำนา มองหน้าเพื่อนฝูงไม่ได้เลยจนวันนี้ ผมคิดถึงตะวันมาก อยากไปหา อยากเห็นหน้าลูก แต่คนอย่างผมคงสู้หน้าใครเขาไม่ได้แล้ว จนชั่วชีวิตเลยทีเดียว เวลาผมนอนหลับตาลงครั้งใด ภาพเมรุถล่มทลายลอยเด่นอยู่ตรงหน้า พร้อมความรู้สึกที่เจ็บปวด บทเรียนนี้ราคาแพงยิ่งกว่าชีวิตอีกครับ และนี่ก็คือผลกรรมที่หมานได้รับจากการโกงเงินสร้างเมรุค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ